สวัสดีค่ะทุกคนและนี่ก็คือรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมนะคะ ในวันนี้พี่แพมจะเตรียมตัว ออกไปเซาท์แฮมป์ตันค่ะ จะไปดู One Open Days ของ มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็จะนำชมให้น้องๆทุกคนได้เห็นถึงบรรยากาศภายในภายนอก แล้วก็ มีไม่บ่อยนะคะ Open Days เนี่ยในช่วงปลายปีก็จะมีสัก 2 วัน แต่พี่แพมก็ จองได้วันนี้ค่ะ เผื่อให้ทุกคนจะได้ดูบรรยากาศ เผื่อใครอยากที่จะมาเรียนที่ประเทศอังกฤษนะคะ พี่แพมจะ insert ไว้ให้ว่า มหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันนี้เนี่ยอยู่ใน Russell's Group เป็น rank ที่เท่าไหร่นะคะ โปรดติดตามค่ะ
พี่แพมใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะจากที่บ้าน ณ ขณะนี้ก็มาถึงที่เซาท์แฮมป์ตันแล้วค่ะ และต้องจอดรถในห้าง เดินไปสักประมาณ 5 นาทีก็จะมาเจอกำแพงเมืองเก่า แต่วันนี้พี่แพมก็จะไม่เล่าประวัติศาสตร์นะคะ แต่จะพาทุกคนมา Open Day ซึ่งเป็นคอร์สประวัติศาสตร์และภาพยนตร์ค่ะ น่าสนใจจริงๆ History and Film ซึ่งพี่แพมเห็นว่าเป็นคอร์สปริญญาตรี ที่โดดเด่น
พี่แพมกำลังลงไปด้านล่างไปดู
มากๆค่ะ
ฐานกำแพงเมืองนะคะ
และก่อนที่พี่แพมจะเดินทางมา พี่แพมก็ได้เช็คมาแล้วนะคะว่าการจัดอันดับของ Russell's Group เนี่ย มหาวิทยาลัย Southampton อยู่อันดับที่ 17 ค่ะ ในหมวดของประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นไม่เลวเลยจริงๆค่ะ ใครสนใจก็ต้องรอดูกันต่อนะคะ ในขณะนี้พี่แพมก็ขึ้นรถประจำทางมาแล้ว แล้วเขาก็จะมีป้ายบอกทันทีค่ะ บนหน้ารถว่าสำหรับ Open Day
ณขณะนี้พี่แพมก็มาอยู่บนรถบัสที่มหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันเขาจัดไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีคนเลย พี่แพมรอให้รถเต็มอีกนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยว คนขับรถเขาก็จะ ขับไปมหาวิทยาลัยค่ะ ตามมาดูกันค่ะ พี่แพมตอนนี้กำลังเดินมาดู ที่พักของนักศึกษานะคะ ต้องเดินลัดมาในป่าค่ะ
พี่แพมก็พาทุกคนมาดูห้องพักสำหรับนักศึกษาปีหนึ่งก่อนเลยนะคะ กระทัดรัดแต่ก็มีครบค่ะ พออยู่ได้ ราคาพี่แพมแปะไว้ให้ดูแล้ว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของห้องค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ครัวก็เป็นครัวรวม พี่แพมลองถามราคามาให้แบบคร่าวๆค่ะ แต่เขาก็จะมีแบบมีคนทำอาหารให้นะคะ แต่ราคาก็จะแพงขึ้นกว่าปกตินิดนึง พี่แพมต้องรีบออกมาแล้วล่ะค่ะ นักศึกษาเยอะมากๆ บรรยากาศมหาวิทยาลัยน่าเรียนจริงๆค่ะขอบอก นักเรียนทั้งหมด รวมประมาณ 24,000 กว่าคนค่ะ เดินกันขวักไขว่ทีเดียวไม่เหงาเลย ตอนนี้พี่แพมก็ต้องเดินไปดูคณะประวัติศาสตร์ค่ะ ไปรับบรีฟจากอาจารย์ก่อน ส่วนราคาค่าเล่าเรียนพี่แพมก็แปะไว้ให้ดูแล้วนะคะสำหรับคอร์สประวัติศาสตร์และภาพยนตร์ค่ะ เอาละค่ะ และในวันนี้พี่แพมก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ต้องการจะมาศึกษาต่อในประเทศอังกฤษนะคะ หากชอบกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพี่แพมทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย